ในเช้าวันที่ 24 แล้วครับ เราก็มาดูรถไฟครับ ของเที่ยวเช้าวันนี้กำลังมาแล้ว กำลังมา เห็นแสงแวบๆ ด้านไกลกำลังมา มาแล้ว แวบๆ มา เที่ยวเช้าของวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 กำลังมาครับ เที่ยวเช้า อากาศเริ่มเย็นครับ เย็นละ เย็นละ อากาศก็เย็นแล้ว อากาศเย็นๆ บรรยากาศยามเช้าได้ปรับพื้นที่ทำรถไฟรางคู่ครับ ไม่มีต้นไม้รับฝั่งแล้ว ไปแล้วครับ ใกล้ถึงสะพาน 15 แล้ว ฝั่งโน้นลิบๆ ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ อากาศเย็นแล้ว ถึงสะพาน 15 แล้ว เสียงครู ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ รถไฟผ่านไปแล้ว แวบ